คู่รักมาราธอนสิบปีควงกันไปงานเต่ง ลุ้นๆเมื่อไหร่จะถึงคิวตัวเอง เข้าประตูวิวาห์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาสำหรับ พิธีกรไฮโซหนุ่มคนดังท็อปณัฐเศรษฐ์ พูนทรัพย์มณีกับเฟ้นสาวนอกวงการ โอปอปานหทัย งานนี้มีเหล่าดาราคนบันเทิงมาร่วมงานมากมายหนึ่งในนั้นคือนางเอกดังมิ้นท์ชาลิดากับเฟ้นไฮโซ ภูผาซึ่งทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานสิบปีแล้ว โดยในอินสตาแกรมของมิ้นท์ได้โพสต์แคปชั่นว่ายินดีด้วยกับทั้งคู่นะคะ เป็นงานที่น่ารักมากๆๆและอบอุ่นที่สุดฮิลโตฟัปปิเนสดีใจที่พวกเราลุยด้วยกันมาทั้งน้ำทั้งเขา เห็นพี่ทั้งสองดูแลกันก็เห็นถึงความรักที่พี่ท็อปและพี่ปอมีให้กัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมท็อปเว ท่ามกลางคอมเมนต์ที่ลุ้นให้ภูผาขอมิ้นแต่งงานเร็วๆ